เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมวะ
ไม่มีกิจห้ามเข้า
เออวะ
แกชื่ออะไรนะ
เดีย
ไม่ได้ว่ะ
ไป ไป เดี๋ยวค่อยมาไป
ไปเปลี่ยนชื่ออำเภอ
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมวะ
แกเปลี่ยนชื่อแล้วใช่ปะ
ชื่อแล้ว ชื่อกิจ ไม่มีเดีย
ไม่มีธุระห้ามเข้า
อีกแล้วเหรอ เปลี่ยนชื่ออีกแล้วเหรอ
อืม
อืม
ไปเปลี่ยนชื่อ
ไป
เปลี่ยนชื่อมาแล้วใช่ปะ
ใช่เปลี่ยนมาแล้ว รอบนี้ธุรกิจ ธุรกิจเลย
อืม ไป เฮ้ยเดี๋ยว
ว่าอะไรอีกอะ
กลับเถอะ
ไม่วะ
เลื่อน
โอ้
ไป
แล้วแม่งเลื่อนถึงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้